กลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งลายไทยค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณอานะคะวิชาญน้อย
ครับ
คอมโบ
ครับ
คอมวิชาญน้อยคอมโบกับวิชาญน้อยลูกธนบุรีนี้คนเดียวกันหรือเปล่าคะ
อืมแล้วคุณเล็กคิดว่าไงล่ะครับ
ถ้าเป็นคนเดียวกันต้องร้องลิเกได้เพราะว่าวิชาญน้อยลูกธนบุรีเขาเป็นพระเอกลิเกเงินล้าน
อ๋อ โอ้ยผม ร้องไม่ได้แล้วครับลิเกเฮ้ยฟังแล้วขนลุก
จริงเหรอคะ
นะครับ
ร้องได้ร้องไม่ได้จริงเหรอคะ
ร้องไม่ได้จริงครับ
อ่ะ
ขอน้อม มโน สัมโมทนี นี่ได้ไหม
เอออันนี้เขาไม่เรียกว่าร้องลิเก
พอได้ นี่เลยลิเกแล้วครับ
<laughs> ใช่นะคะ
เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลยนะคะอ๋อคือ
เต็มเต็มเลยครับ
วิชาญน้อยลูกธนบุรีนี่คือใช้ในนามของ
ก็ตอนนั้นผมประกวดร้องเพลงมา
ลิเก
ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีแมวมองในด้านร้องรำเนี่ยนะฮะเป็นหญิงประเภทสองประมาณ20กว่าคนก็เห็นผมหน่วยก้านผมคงจะมาเป็น นาฏศิลป์ได้ก็เลยพาผมมา
อืม
ร้องรำก่อนแล้วก็ถึงได้หัดลิเกที่หลัง
อืม
ตามหลักแล้วคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย ไม่ชอบหรอกนะให้เล่นลิเกไม่ชอบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะต้องโดดเข้ามาเป็น นักแสดงด้านลิเกด้วย
อืมจริงๆแล้วคุณอาชอบการร้องเพลง
อืม ชอบร้องเพลง ชอบตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่มีใครเขา สนับสนุนว่าแล้วช่วงนั้นเขาไม่คิดเลยว่า คนเมื่อก่อนนะต้องร้องดีจริงๆ
ค่ะ
ผมคงจะไม่ดีเท่ากับ นักร้องคนอื่นเขาและอีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาต้องรู้ว่าคนคนนั้นน่ะ เขาจะต้อง เอามาปั้นแล้วเนี่ยจะอยู่เขานานไหมด้วย
อืม
ตอนนี้ผมก็เริ่มเป็น ลิเกแล้วเขาก็ไม่กลัวเขาไม่ค่อยกล้าเห็นว่าลิเกเนี่ยมีแฟนตามเชียร์เนี่ยคงจะไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วผมแคร์
อืม
กับความรู้สึกคนที่ปั้นผม
ค่ะ
นะก็ไม่มีใครปั้นจนกระทั่งผมมา เป็น ลิเกแล้วผมก็เลย เอ๊ะเรามีพอมีตังค์ในเนื้อติดตัวบ้างสัก3-4 แสนเนี่ย
โอ้โห
ลงทุนเลย
อืม
ลงทุนไปเลยนะฮะขั้นแรกอะคนไม่เป็นอะมันก็ต้องเปลืองอยู่แล้วใช่ไหมคุณเล็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เลยเมื่อเราเป็นแล้วอะไรรู้อะไรแล้วบ้างมันก็รู้สึกว่ามันจะถูกลงนิดนึง
อ๋อ
นะ บางครั้งอะผมก็กลัวเหมือนกันนะหมดเลยนะ
ค่ะ
ฮะ อะไรอะไรก็บอกตรงๆเลยว่าไปจำหมดนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีเงินถุงเงินถังอะนะก็เลยจำเป็นจะต้องทำไม่ดีทีก็ไปไว้ทีไอ้นี่ทีก็ไปไว้ทีหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะมาแล้วค่ะคุณอาหนึ่งสายค่ะคุณติ๋มค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงต่อครับ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินค่ะคุณติ๋ม
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินเบามากเลยค่ะ
เบามากใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
พี่ได้ยินเสียงติ๋มเปล่า
ได้ยินชัดเลยครับ
ได้ยินชัดมากเลยค่ะ
แต่ทางนี้เสียงเบามากเลยค่ะ
ค่ะต้องฟังจากโทรศัพท์นะคะ คุณติ๋ม
ค่ะค่ะ
อ่า
จะขอเพลงหน่อยค่ะ
ทักทาย เพลงอะไรคะ
เอาหมอนใบเก่าค่ะ
<laughs> หมอนอ๋อ ลงตัวลงนอนแนบหมอนใบเก่า กลิ่นไอของกายแฟนสาวแก้วขาวนะฮะเอาแค่นี้แล้วกันนะคุณติ๋มนะเพราะว่าเราวางเพลงไว้แล้วนะครับโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่
อืม
อ่า
ะ
ครับ
ค่ะคุณติ๋ม อันนี้เป็นแฟน
เคย
แฟนเพลง
เคยตามฮะเคยขอเพลงหมอนใบเก่าในชุด ทำไมต้องไปเป็นสี่นี่แหละครับเป็นที่แพร่ภาพ
อืม
ทางทีวีมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ขอเป็นแฟนเพลง
เป็นแฟนเพลง
นะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะโทรมาร่วมพูดคุยกันได้ที่2หมายเลขนะคะ
นะฮะ ครับ
026913705 และ 026913520 นะคะได้ที่2หมายเลขค่ะคุณอา
ครับ
แล้วเป็นลิเกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เออเป็นลิเกก็โตแล้วนะเพราะว่า เออ ครอบครัวผมไม่เป็นลิเกไง ก็ทำงานเลี้ยงแม่ด้วยแม่ ลำบาก
ค่ะ
ผมทำงานโรงทอผ้า โรงปั่นปอแล้วก็โรงกลึงแล้วก็ทำงาน ทุกอย่างอะฮะ
อืม
ผมไดนาโมด้วยก็ทำเพื่อช่วยเหลือแม่ตอนหลังโตขึ้นมาก็มาทำโรงทอผ้า
ค่ะ
เงินเดือนแล้วก็ ประมาณ750ก็ให้แม่เนี่ยประมาณ500เอาไว้250แล้วหลังจากนั้นออก3 โมงเอาทำพิเศษอีกออก2 ทุ่มตอนนี้แมวมองเริ่มมาดึงผมไปหัด
อืม
ลิเกเลย หัดไปแล้ว2 วันไม่เอาแล้ว
ค่ะ
ห่วงแม่
อ๋อ
เอาหายไปปีอีกปีสอง
คุณอาเรารับอีกหนึ่งสายแล้วกันนะคะคุณเกษราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเจษดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่หาได้ยินเกดพูดไหมคะหนูไม่ได้ยินเสียงพี่เลยค่ะ
ได้ ได้ยินค่ะได้ยินชัดมากเลย
ค่ะ
ค่ะ อ่ะคุณเจษราค่ะทักทายคุณอาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูหาคลื่นก่อนนะคะหนูไม่ได้ยินเสียงพี่จริงๆอ่ะ
เหรอ
หาคลื่นกันเลยทีเดียว
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงนี้เพิ่มเสียง
หาคลื่น
ฮัลโหลค่ะ
ไม่ได้อยู่ติดทะเลนะเออก็เป็นอย่างนี้ <laughs> หาคลื่นไม่เจอ
อ๋อ
อ่า
ว่ายังไงครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
เออได้ยินชัดแล้วค่ะ
ได้ยินชัดแล้วค่ะ
ค่ะ
และ ค่ะทักทายเลยค่ะ
หนูขอเพลงหน่อยนะคะ
เพลงอะไรคะ
ครูคะ
เพลงอะไรครับ
สวัสดีคุณครูค่ะคุณครูที่รักค่ะ
อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับคุณครูอยากเรียนรู้ทฤษฎีความรักเสียเท่าไรครับค่าสมัครคุณครูที่รักช่วยสอนผมที่ ใจลอยคอยทุกวันแค่นี้นะ แค่นี้แล้วกันนะฮะ
<laughs>
คุณครูที่รักนี่ก็เป็นอัลบั้มแรกเหมือนกัน
อ๋อขอบคุณคุณเจษลานะคะจากบางมด
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อสงสัยมดเยอะนะ
อืม
บางมดบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
บาง ค่ะ
ผมก็อยู่บางมด
ค่ะ
แต่อยู่คน อยู่ไกลกันสงสัยอยู่ไกลกัน
<laughs> ค่ะคุณอา
นะ
อ่ะโทรกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ มาอีกแล้วค่ะ พ่อปู่ทองแดง
ทองแดง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ อ่าสวัสดีค่ะ สัญญาณนะคะ
ว่ายังไงครับ
อาจจะ ขัดข้องนิดหน่อยนะคะสายต่อไปเลยค่ะป้านีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาแล้วเสียงใสเลยสวัสดีค่ะป้านี
เออวันนี้น้องเล็กก็ จ้าน้องเล็กก็สวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยวันสวยคืน
ชมคนเดียวชมคนเดียว
ค่ะ <laughs> อย่าชมคนเดียวค่ะศิลปินของเราเริ่มน้อยใจแล้ว
ใจนะ ญาติเนี่ยจะชมศิลปินใจนะ
เดี๋ยวผมไม่ต้องร้องแล้วนะผมกลับแล้วนะ
เอออย่าครับ
รักทั้งลิเกทั้งเสียงเพลง
ค่ะ
วันนี้ดีใจได้เห็นเขามาร้องเพลงยังอยู่
อ๋อยังอยู่ค่ะดีใจที่เห็นคุณอามาร้องเพลง
ชื่นใจนะจริงๆด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนดูประจำลิเกวิชาญน้อยเนี่ย
เออ
อ้าวรู้แล้วเหรอเนี่ย
วิชาน้อยทั้งชลบุรี
จ้า
เออได้ไปเที่ยวก็ได้นะเดี๋ยว
ฟังไม่ค่อย
ดีใจเนี่ยยังเห็นอยู่เนี่ยเอาจริงๆ
ค่ะ
ว่าวันนี้ก็ยังขอชมนักดนตรีทั้งสี่คนว่าเออยังเล่นเพราะเล่นดีกันหมดเลยเข้ากับเสียงเพลงของเขาหมดเลยกลมกลืนกันหมดเลย
อืมอืมเป็นไงคะน้องตีเป็นไงคะ
ไม่ได้ชมฉลาดนะเนี่ยมัน
ใช่ถ้าไม่มีนักดน
เออ
ถ้าไม่นักดนตรีเล่นดีใช่ไหมแต่มันก็ไม่ค่อยเพราะมันกลมกลืนกันด้วย
ค่ะ
ก็แล้วเขาเล่นดีแค่นั้นน่ะเล่นดีทั้งสี่คนเลยอ่ะ
เหรอครับ
ค่ะ อ่า
เอาละนะไม่พูดอะไรมากแล้วขอฟังเพลงได้ทุกเพลงอ่ะ
ค่ะ
ทุกเพลงเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
จ้า นะให้อยู่คู่แฟนเพลงไปนานๆนะ
ครับ
ชลบุรี
อ่า
หรือว่าคอมโบเนี่ยคนเนี้ยชอบด้วยเนี่ยก็เล่นเพลงเนี่ย
ชอบมือคีย์บอร์ดของเรา
เออสามชั้นเนี่ยมันเขาเล่นเพลินอ่ะฟังแล้วมันเพลิดเพลินอ่ะ
เออ โอ้
เพิ่งจะรู้ว่าป้านีชอบลักษณะนี้
ใช่ไม่ค่อยชอบนักร้องเท่าไหร่ชอบมือดนตรีมากกว่า
ชอบชอบ ชอบมือคีย์บอร์ดของเรานะคะเออ
ฟังแล้วมันเพลินกลมกลืนกับเสียงเพลง
ค่ะ
ไปแล้วนะแค่นี้ลูกเดี๋ยวเขาจะว่าป้าบ้า ขอบใจมากคุณนะน้องเล็กเอาละแค่นี้นะ
ขอบคุณค่ะป้านี
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
หัวเราะน่ามีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปค่ะคุณทองดีจากนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวิชาญขอเพลงสักเพลงค่ะ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะที่
ไม่มีเนี่ยเพลงนี้ผมไม่เคยร้องไปนะครับเพลงอะไรก็ได้เนี่ย ผมไม่เคยร้องนะครับ
ไม่มีชื่อเพลงนี้
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเพลงขอความกรุณา
อะไรนะครับ
เพลงอะไรนะคะ
เพลงอะไรเพลงที่ คุณชอบอ่ะนะดิฉันก็ชอบค่ะ
ผมชอบทุกเพลงแต่ผมไม่ได้ร้อง
ชอบทุกเพลง ว่าแล้ว
แต่ร้องไปแล้วไม่ดี
ดิฉันก็ชอบทุกเพลงเหมือนกันนะคะ
<laughs> แอบรักใครเขาบ้างหรือเปล่าล่ะ
อ๋อรักคุณวิชาญนะคะ
โอ้โห แอบรัก คนมีเจ้าของ แอบหมายปองคนที่เจ้าของเขามี ในชุดนี้
อืม
แอบรัก
ค่ะ
แอบรัก
เป็นไงคะคุณทองดี
ฮะ แค่นี้นะครับหอมปากหอมคอนะครับ
เคลิ้มเลยอ่า
ว่างๆมาเที่ยวบ้านลายไทยบ้างนะครับอาหารอร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยค่ะ <laughs> ขอบ
เห็นเขาทานก็แก๊กก็แก๊กแล้วน้ำยาไหล
ค่ะ ขอบคุณคุณทองดีมากนะคะสวัสดีค่ะสายต่อไปค่ะคุณเจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเจี๊ยบกันเหรอครับ
คุณเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
ค่ะโทรจากที่ไหนคะ
โทรจากบางบอนค่ะ
บางบอนโอ้โหเขตละแวกนู้นหมดเลยนะเนี่ยบางมดบางบอนอ่า
ครับบางบอน
ค่ะ
คุณเจี๊ยบพูดสิครับ
ค่ะ
ค่าอย่างเดียวไม่เอานะต้องพูดด้วย
ขอเพลงอะไรดีคะ
ขอเพลงทำไมต้องไปบิ๊กซีค่ะ
โอ้ย
เออ
ก็เมื่อกี้ร้องไปแล้วนี่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูเหรอครับ ยังไม่ได้ดู
อ๋อก็ ลงมาข้างล่างอะค่ะ
ก็รู้ว่ามาแล้วไม่น่าลงไปไหนเลยจริงไหมคุณเล็ก
อ๋อไม่ทัน
แสดงว่ารักผมมากนะเนี่ยเวลาผมร้องปั๊บลงไปข้างล่าง
พอดีเขาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อาจารย์หัวเราะเลยจริงๆอ่ะจริงยังไงอย่าเพิ่งลงไปสิครับ
อืม
นั่งก่อน
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวผมร้องเพลงในชุดของวิชาน้อยคอมโบให้ฟังแล้วกันนะครับแทน
ได้ค่ะ
นะบิ๊กซีระหว่าง
ช่วงหน้า
ช่วงหน้านะครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ไม่น่าเชื่อเวลารวดเร็วมาก
ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะยังมีผลงานเพลงยังมีอีกหนึ่งสาย หนึ่งยังมีไหมคะไม่มีแล้วไม่มีเราก็ปิดเบรกเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีผลงานเพลงเพราะๆจากคุณอาวิชาญน้อยให้เราได้ฟังกันอีกช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ